และตอนนี้ก็มาถึงวินาทีที่สำคัญที่สุดในวันนี้นะครับนั่นคือการประกาศผลผู้ที่ได้ไปต่อนะครับซึ่งมีได้เพียงแค่7คนเท่านั้นครับ
บรรยากาศตอนนี้ในห้องส่งตื่นเต้นมากนะครับและผมเชื่อว่าที่หน้าจอโทรทัศน์ตอนนี้ก็ตื่นเต้นเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือโอกาสสุดท้ายที่ผมจะได้พูดคำคำนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับ8คนสุดท้ายจาก star คนฟ้าคว้าดาว
และนี่คือ8คนนะครับผู้ที่มีความฝันร่วมกันนะครับและเป็น8คนที่มีความตั้งใจนะครับมีความมุ่งมั่นในการทำโชว์ออกมาในแต่ละสัปดาห์ให้ดีนะฮะ สิ่งหนึ่งที่พวกเขาได้รับนะฮะนอกเหนือจากประสบการณ์ดีๆนะครับแน่นอนครับผมและคุณแฟรงค์และเชื่อว่าหลายๆคนนะฮะเห็นก็คือ ความรักที่ทุกคนมีให้ต่อกัน ขอให้ทุกคนเก็บรักษาให้ดีนะครับ คุณผู้ชมครับ ผลคะแนนโหวต 10% มาจาก100เสียงในห้องส่งและอีก 90% มาจากคุณผู้ชมที่โหวตมาทาง SMS ซึ่งเราเก็บคะแนนกันมาตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์จนถึงวันนี้ตอน 6 โมงเย็น และตอนนี้ ผลคะแนนโหวตทั้งหมด อยู่ในมือผมแล้วครับ ผมจะประกาศรายชื่อของผู้ที่ได้ไปต่อโดยที่ผมจะไม่เรียงลำดับคะแนนใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าได้ยินชื่อของคุณ ผมขอให้คุณเดินไปทางซ้ายสุดของเวทีนั่นหมายความว่าคุณ ได้ไปต่อ และคนแรก ที่ได้ไปต่อ เมื่อวานนี้นะครับ โชว์ของเขาสร้างสีสันให้กับการแข่งขันเป็นอย่างมาก และทำให้ เขาได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่ง มาเป็นอันดับที่1โตโน่ครับ
คนไทยทั้งประเทศเห็นด้วยกับร้อยเสียงในห้องส่งครับให้ร็อกเฮงเจียได้ไปต่อ
คนที่สองที่จะได้ไปต่อนะครับ เขาคนนี้นะครับ ไม่เคยทำให้คนไทยทั้งประเทศผิดหวัง ในน้ำเสียงของเขากันครับ
นั่นหมายความว่าสัปดาห์หน้าเราจะได้เห็นผู้ชายคนนี้ทวงตำแหน่งตัวพ่อจากพี่เพชรอยู่ครับ
ผ่านไปแล้ว2คนครับ มาถึงคนต่อไปที่จะได้ไปต่อคนที่3เมื่อวานนี้ เขาได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งมาเป็นอันดับ สุดท้ายไอซ์ครับ
คนไทยทั้งประเทศไม่เห็นด้วยกับร้อยเสียงในห้องส่งครับและให้หนุ่มละอ่อนเหนือคนนี้ได้ไปต่อ
มาถึง คนที่ 4 ที่จะได้ไปต่อนะครับ เป็น ผู้ชาย ขอแสดงความยินดีครับ ฤทธิ์ครับ
ด้วยลีลาที่เรียกเสียงหัวเราะได้ครับทำให้เขาคนนี้ได้ไปต่อบนเวทีสู่ดวงดาว
คนที่ 5 ครับที่จะได้ไปต่อ เมื่อวานนี้ เขาได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่ง 11 คะแนน ซึ่ง มีอยู่ด้วยกัน2คนที่ได้เท่ากัน ขอแสดงความยินดีครับ เซนครับ
ถึงแม้ว่าจะโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับผมแต่คนไทยทั้งประเทศไม่เห็นด้วยครับและให้เขาได้ไปต่อเส้น
เหลืออยู่3คนนะครับก็คือเกต เก่งแล้วก็เกรซนะครับ และคนที่ได้ไปต่อคนที่6ได้แก่ ขอแสดงความยินดีครับ เกตครับ
สาวใต้คนนี้ครับใช้ลีลาร็อกพาตัวเองไปต่อบนเวทีแห่งนี้ครับ
ตอนนี้เหลือ2คนนะครับก็คือเก่งและเกรซนะครับแน่นอนครับจะต้องมี1คนที่ได้ไปต่อและอีก1คนนะครับที่จะไม่ได้ไปต่อ เมื่อวานนี้นะครับโชว์ของเขาทั้ง2คนนะฮะก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากพี่ๆทั้ง3ท่านนะครับ สำหรับเก่งนะครับ โชว์ทั้ง2สัปดาห์ของเขาไม่เป็นที่ประทับใจของพี่ๆทั้ง3ท่านเลยนะฮะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ เขาจะพยายามถ่ายทอดความรู้สึกอ่อนแอของเขาผ่านบทเพลง แต่ก็ยังไม่ถูกใจพี่ๆทั้ง3ท่านและร้อยเสียงในห้องส่ง แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าคนไทยทั้งประเทศ จะช่วยให้เขาได้ไปต่อหรือเปล่า สำหรับเกรซนะครับเป็นผู้แข่งขันที่มีความพยายามความตั้งใจในการฝึกซ้อมอย่างหนักมาโดยตลอด ถึงแม้ว่าจะพยายามแค่ไหน ผลงานที่ออกมาก็ไม่เป็นที่ถูกใจและก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ รวมถึงผลคะแนนโหวตที่ได้รับจากคนไทยทั้งประเทศ ก็รั้งท้ายมาโดยตลอด น้องเกรซครับ ยินดีด้วยครับคุณได้ไปต่อครับ นั่นหมายความว่าผู้ที่ไม่ได้ไปต่อนะครับก็คือเก่งนะครับต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับตลอดชีวิตที่ผ่านมาของเด็กหนุ่มคนนี้เขาสร้างความภูมิใจให้กับคุณพ่อคุณแม่มาโดยตลอดคุณพ่อคุณแม่ไม่เคยผิดหวังในตัวเขาเลยและเวทีแห่งนี้ก็เป็นอีกที่ที่หนึ่งครับที่เขาหมายจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเขาแต่วันนี้การแข่งขันของเราจบลงแล้ว แต่ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนเลยทีเดียวที่จะภูมิใจในตัวเขาคนนี้เก่งวาโยครับ เก่งครับ มีอะไรจะบอกกับคนไทยทั้งประเทศบ้างครับ
ก็ ขอบคุณครับที่โหวตให้ผมครับ แล้วก็เชียร์ผมครับ ผมก็จะพยายามต่อไปครับ
และมีคนคนหนึ่งครับคนสองคนเลยดีกว่าที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดทั้งปวงของเขา เป็นคนที่ทำให้เขาได้มีกำลังใจและทำทุกอย่างเพื่อความภาคภูมิใจของคนสองคนนี้ผมขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ของน้องเก่งครับ คุณพ่อสวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีครับ ที่ผ่านมาลูกชายคนนี้สร้างความภูมิใจให้กับคุณพ่อคุณแม่มาโดยตลอดไม่เคยทำให้คุณพ่อคุณแม่ผิดหวังเลย วันนี้ คุณพ่อคุณแม่มีอะไรอยากจะพูดกับลูกชายคนนี้บ้างครับ
จริงๆก็ภูมิใจที่เข้ามาได้ถึงขนาดนี้นะครับไม่เคยคาดฝันว่าเขาจะเข้ามาสู่วงการตรงนี้นะครับแล้วก้าวแรกที่เขาเข้ามาประกวดนะครับเขาก็ไม่ได้บอกพ่อแม่ด้วยนะครับแล้ววันที่เขามา ที่รู้ว่าเขาเข้ามาประกวดก็คือเป็นวันเกิดของคุณพ่อนะครับซึ่งกำลังนัดกันว่า3คนจะไปทานข้าวกันนะครับแล้วปรากฏเขาบอกว่า <laughs> เขา มาประกวด the star แล้วก็ติดนะครับก็เลยขออนุญาตไม่ทานข้าวกับคุณพ่อ ไม่ <laughs> เป็นไรก็เดี๋ยวกลับไปทานข้าวคุณพ่อต่อ
คุณแม่ครับคุณแม่มีอะไรจะบอกกับลูกชายบ้างครับ
ก็ภูมิใจในตัวเขาค่ะ ทุกเรื่องค่ะ เรื่องนี้ก็เหมือนกันเนี่ยค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ครับ ผมเชื่อว่าเก่งมีคำพูดอยากจะพูดกับคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้บนเวทีนี้ครับ
ก็ เก่งก็พยายามเต็มที่แล้วครับก็ แต่ว่ามันอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรครับแต่ว่า ก็พยายามเต็มที่แล้วครับ
เก่งวาโยอัศวรุ่งเรืองครับ
และในช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาเป็นกำลังใจส่งท้ายกับบทเพลงสุดท้ายบนเวที the star ของเก่งวาโยครับ